I'm a new soul. I came to this strange world, hoping I could learn a bit.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Royal revolt 2 เช่นเดิมครับ วันนี้สงครามสุดยอดวันสุดท้ายครับ จะเป็นยังไงบ้างครับ เราเข้าไปดูกันเลย โอ้โห เราจะได้ที่3แล้วเนี่ยเฮ้ย เราไม่ตกอันดับว่ะ
สุดยอดสุดยอด
เราจะได้ที่3ใช่หรือเปล่า ยังไม่แน่นะครับ ทีมนี้อาจจะ ยึดที่ดินเราไป ก็เป็นได้ ตรงนี้เราก็ตีไม่แตกแล้วครับ แต่เราก็บุกไปแบบนั้นนะครับ เพื่อตีเอาคะแนนหัวกะโหลกกันนะครับ
Sir, yes sir.
ไม่รอช้าครับ เราเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันมีให้หลอมแล้วเราก็มา ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีของที่จะหลอมเลย อันนี้ที่มีอยู่ก็เก็บไว้สลับสับเปลี่ยนจะเป็นอยู่ครับ ยังจำเป็นอยู่ ไม่มีอะไรให้หลอมเลย กล่องเก็บไว้ตอนหลังกันแล้วกันครับ เราเข้ามาตีในสงครามก่อนดีกว่าครับ มาลุ้นกันเลย เดี๋ยวดูชุดแป๊บหนึ่งครับ ให้มันบวกเงินสักหน่อยครับ สักสองอย่าง แหวนครับหัวเข็มขัดกันแล้วกันครับ ยังจะเอาอีก นานความเป็นผู้นำลดลงเลย อย่าไปกลัวครับ ลุยมันเลย
แน่ใจหรือเปล่า
ตุยมันครับ ตุยมัน
เดี๋ยวก็ตายอีกหรอก
แพ้ชนะไม่เกี่ยวครับ ตอนนี้ที่รู้ๆ เจ้ากล่องอย่างเดียวครับ เจ้ากล่อง เร็ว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 โอ้ยอย่านะเว้ย อย่านะปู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 ไม่นะปูปูอย่านะ ต้อง ผมเน้นสตาร์ทได้วงกว้างๆครับ กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอ้โห ปูนี่ตลอดเลยอ่ะ โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยปู ไอ คุณปู่เนี่ยหรือว่านักบวชเนี่ยครับเขาชอบฮิวทุกทีเลยเวลาใช้ระเบิดเสียง
แล้วทำไม
ที่มันแบบจำเป็นเนี่ยครับเนี่ยครับจังหวะที่จำเป็นโอ้โหคือรู้งานมากเลยครับรู้งานมากเลยว่าจะใช้ตอนไหนที่ว่า จะทำให้ลูกทีมตายยากครับ จริงๆเลยเนี่ย
ฝึกมาดีไง
อย่างว่าครับแกเก่าครับแกเก่าอยู่มานานเลย ไม่ใช่หรอกครับเข้ามาหลังสุดเพิ่งมาเมื่ออัปเดต ไม่กี่เดือนนี้เองครับ แค่ที่พูดว่าเก่าแค่อายุครับอายุ เป็นเพียงตัวเลข สำหรับแก <laughs> มี ไหม เรามาสตันตรงนี้ดีกว่าครับ หน้า หอกะโหลกนี้ จะได้ยิงมาหาเราไม่ได้ด้วยนะครับ เอาให้กว้างที่สุดครับบอกแล้ว ใช้ให้คุ้มครับใช้ให้คุ้ม โอ้โหดูครับ เราอัศวินผู้กล้าโอ้โอเต็มไปเลย โอ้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 ไปดิไปดิเอาดิ หรือจะเอาอ่ะฮะ โอ้โห อย่างกับฟงหวินอะ เดินผ่านตายครับเดินผ่านตาย <laughs> ตีมันฟอเตอร์ อ๋อ ฮ่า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  เสร็จไปแล้วหนึ่งลาย ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ได้เถอะได้เถอะ เอ้ยอียะ เซ็งเหลือเกิน กดไม่ค่อยจะติดเลยนะช่วงนี้เป็นอะไรวะเนี่ย ต่อกันเลยครับ ตัวที่สองครับ ใครจะเป็นลายต่อไป เน็ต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  ไปเลย เรียงตามลำดับไหลเอ้ยไม่ใช่ครับ เรียงตามลำดับ อันดับ ในทีมก็เลยครับ มา เดี๋ยวฮักเดี๋ยวฮัก เดี๋ยวฮักกากอ่ะ มาทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยปูมาแล้วเดี๋ยวมันหิวไม่ได้ไม่ได้นั่นไงครับโอ้ยมันหิวอีกแล้วเอ้าเราก็หิวด้วย เราก็หิวตอบกลับ เดี๋ยวฮักตีเดี๋ยวดิเอ้ย ดีเดี๋ยวฮักไม่ทันได้ตี <laughs> ถ้าเดี๋ยวฮักตีโอ้คงเสียกำลังพลไปอีกแน่เลย ดูเลือดอัศวินแต่ละตัวครับรอแลรอแลเหลือเกิน ตันไปก่อน อัศวินมาเร็วเร็วเร็วๆ ตีมันนั่นแหละ เดี๋ยวดีมาป่ามาเอาอีกโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอู้ตายเกลี้ยงอู้หู เฮ้ย ตายหมดเลย
น่าสงสาร
ตายสิลินโบโอ้ยโอ้ยจะวิ่งมาเตะวิ่งไม่มาครับ <laughs> ติดขี้โคลนอยู่หรือไง วิ่งไม่มา กดไม่เอาไม่ไปครับเมื่อกี้ โอ้ยรถถังกับ ฟอสเตอร์เต็มเลย อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยปู่อย่าหิวเลือกก่อนโอ้ยปู่เอ้ยปู่ ให้ผมฆ่าให้หมดก่อนก็ไม่ได้ไอ้ปู่ใจร้ายจริงเลยอะ เอาอีกแล้วโอ้โหเอา มึงหิวให้เลือดเต็มเลยไหมอะฮะมึงจะหิวให้เลือดเต็มเลยไหมแล้วค่อย มาสู้กันก็ได้นะ โอ้ ปู่เอ้ยปู่ คนแก่ใจร้ายครับ ไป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 ปู่ยาแล้วปู่โอ้ยอีกแล้ว ปู่ก็รู้งานจริงๆเลยครับ ปู่คนนี้ก็รู้งานมากสตันก่อนเลยตายตายปู่ต้องตาย ไปไปไป ไอ้มันหวดมัน หวดมันเอา หวดมันเร็วเดี๋ยวมันเหี่ยวโอ้ยมันหิวอีกแล้วโอ้ยมานี่มา ไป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 ดิไปดิเอ้ยโอ้ยลืม โอ้โหไม่ 100% แน่เอ้ยเซ็งจัง ไป ตีเลยตีเมืองตีเมืองดิตีเอาให้แตกก่อนเอาให้แตก
อะไรแตก
มา100%ก็ไม่เป็นไรเอาให้แตก แตกไหม แตกไหมอู้ ได้ 96% แน่เลยเนี่ยออกมาลักษณะนี้ 95 ครับ พลาดไปหนึ่ง ไม่เป็นไรครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างดีที่ได้ตกใจกดที่เดิมเลย อย่างดีนะครับที่ได้เอาอีกแล้ว ไม่เคยได้เลยไอ้กล่องที่สองเนี่ย ยากจริงๆอ่ะ มันเป็นอาถรรพ์กล่องที่สองหรือไง อาถรรพ์นี้ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ ไปตัวที่สามกันเลย ใครดีโน่ผู้ใดดีโน่ตัวนี้เลยครับโอ้มีสองข้างแล้ว ไม่เป็นไรตัวนี้เราคงจะ กะเวลาดีกว่าเมื่อกี้ผมไม่ทันดูนะครับตัวที่สองกันเลยเหลือหอ ไม่ใช่เหลือขอนะครับเหลือหอเหลือหอ ไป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  เร็วโอ้โหพิษแรงนะเนี่ย วอเตอร์อยู่นู้น ยังจะยิงมาตรงนี้อู้ ปูปูอ้าปูเอ้ยปู ปูเนาะปู ไป มาเร็วโอ้โหสลันมวยโชว์จริงๆ เลื่อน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 อย่าตายนะเว้ยเฮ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 ้ยอย่านะ อย่านะอย่านะเอ้ยเกือบไปแล้วครับ เกือบไปแล้วนิดเดียวเอง จริงได้ไปเกิดอีกทีหนึ่งแล้ว ตีมัน แลนโอ้โหดูลุมกันโอ้โหอย่างเมามันเลยอะ ดูลุมกันสิโอ้โหโหดร้ายอะ โอ้ยพอตเตอร์โอ้ยคุณทำอะไรไม่ได้เลยไงโอ้ยพอตเตอร์ จงตายยืนสะกดจิตพอตเตอร์แป๊บ จงตายจงตายจงตาย มาดีกว่า
พี่น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วไป เร็ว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  เอาวอเตอร์มามั่ง อัศวินพอแล้ว ให้มันเก็บ พวกออด ที่อยู่ลึกเข้าไปบ้าง ไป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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วอ๋อสวยไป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 มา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  เอ้ยใจเย็นดิอย่าดิอย่าดิเฮ้ย โอ้ยปูมาแล้ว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 วิ่งสวนแล้วปูไปเลยวิ่งสวนปูเลยปูอย่าหิวนะเอ้ยปูเอ้ยปูพลาดแล้วปู ไล่ออกเลยครับไล่ออกคนนี้ ปูทำงานไม่ดี ปูพลาดแล้วเมื่อกี้ โอ้ยมีหอนี่ด้วยโอ้โห มาลากลูกน้องมาตีก่อนครับ ไหนๆเราก็เรียกลูกน้องไปแล้วลากลูกน้องมาตีก่อน มีข้างนี้ไหมเนี่ย โอ้โหมีเนี่ย ช่วยเลยเฮ้ยมาช่วยตีกันเลยโอ้ไปเร็ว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 อ้า <laughs> ไม่แตก 100% อีกแล้วครับ เหนื่อยใจจริงๆ กล่องที่สองก็เปิดไม่ติด ชีวิตเนาะชีวิต
น่าสงสาร
อย่าไปสน เรา ต่อได้ครับต่อได้เอาใหม่ครับเอาใหม่ อันนี้เราตี3 ครั้งไปแล้วนะครับแต่เสียดายมัน ยังไม่ครบ100%เลยดูคะแนนอันนี้ก่อนครับโอ้นี้ยังไม่ถึง 30,000 เลย โอ้ 40,000 เราไม่ถึงแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาตีอันนี้เลยแล้วกันครับ 40,000 ยังไงเราก็ตีไม่ถึงอยู่แล้วครับ เรามาตีตัว อีกพื้นที่หนึ่งเลยครับ อันนี้รู้สึกว่าจะ หล่อแหล่ยากอยู่ ไปเอาตัวนี้เลยครับ มา นะครับยืนตรงนี้หอพิษมันยังไม่ทันโจมตีครับแต่เนี่ยครับเพราะไอ้อัศวินนี่แหละอุ้ย อัศวินเอ้ยอัศวิน ไอ้วินมันรีบเดินจริงๆเลยมันรีบเข้าใกล้ลง หอพิษจับ เรดาร์ติดมันอยู่ในเครือข่ายเรดาร์ หอพิษเลยปล่อยเรดาร์ออกปล่อยพิษออกมา sorry มา เด็กกลับไปกลับไปกลับไป กลับไปหยุดมั่งดิ ตรงนั้นหออะไรอ๋อหอธนูธรรมดาเองไม่เป็นไรครับ ถ้าเป็นหอกระโหลกอะไรแบบนี้ผมก็จะที่คิดไว้ก็คือจะใช้ระเบิดเสียง skill นี้ครับอันแรกนะครับเลข5ก็จะใช้ตอนที่ กำแพงพังแล้วครับ แต่นี่มันเป็นหอธนูธรรมดาก็เลยกดใช้ไปเลยครับ ไม่ต้องรอ
อ๋อ
หยุดกูอีกแล้ว
มา ทุบมันทุบมัน ไอ้โอ้ยเยี่ยม นอนกองกันไปเลย
อย่างโหดเลยว่ะ
โอ้ ไม่ยากเหรอเนี่ยโอ้นึกว่ายาก <laughs> หลอกตัวเองแล้วครับเนี่ย โอ้ดีนะครับทีมนี้เขาไม่มีเอ้ากดผิด จะกดสตันไปกดเอาฮิวเลือด ดีที่เขาไม่มีอ๋ออยู่ข้างๆประตูนะครับทางซ้ายทางขวาเลย ตีสบายเลยครับทีนี้ไม่มีอะไรมาคอยถ่วงให้ลังเลครับ ชนะอีกแล้ว ได้เท่าไหร่เนี่ย ชิเมโจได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  เลิกดีกว่า ถ้างั้น เซ็งจริงๆเลยเฮ้ยอะไรอีกอะ ทีหลังไม่ต้องมานะ เฮ้ยมีกล่องเพิ่มมาหรือไงเนี่ย เมื่อกี้เหมือนคุณเลข3ตอนนี้เป็นเลข4เราได้มาแล้วโอ้ไม่ใช่ <laughs> น่าเราได้ไปแล้วครับกล่อง40,000
เฮ้ยยัง
เฮ้ย30,000นี่เราได้มาแล้วครับ เปิดกันเลยครับอันนี้เป็นหีบประจำวันนะครับ แต่ธรรมดาครับไม่ได้ ซื้อเอานะครับ มีเพชรอย่างเดียวครับ2เมล็ดครับ มาหีบวิเศษในตำนานกัน นานมุก19จะได้ของดีๆไหมเนี่ย น่ามาแย้มดูกันดีกว่าครับ จ้าเอ๋102ทำไมมันไม่ได้วิ่งเร็วอ่ะอยากได้วิ่งเร็วมากเลยครับถ้าเป็นรองเท้านะ มาถึงหีบชั้นยอดของเราแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันเลย เต็มเต็มเต้ <laughs>
ทำไมไม่เปิดวะ
อ๋อเปิดเลยครับ น่านอันแรกเอ้ยของเต็มหรือเปล่าวะ เฮ้ยอ๋อโล่งน่าจะโล่งนะ รับมาก่อนครับ ออกไปดูนี่ก่อน คลังเต็มไหมอ๋อเหลือเฟือเหลือเฟือครับมาต่อเลย ได้บวกทองครับโอ้ย ได้เซ็ตทองมาใหม่ น่าอันนี้ครับเป็นอันที่สุดยอดที่สุดแล้วครับ พื้นหลังแดงครับ คือที่สุดของที่สุดแล้วครับในกล่อง ก็ไม่ได้วิ่งเร็วอีกอ่ะโอ้เซ็ง โอ้อันนี้บวกเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับ
สุดยอดสุดยอด
311เรามาดูกันครับ เวล101 311แต่พอใส่แล้วมันจะน้อยกว่าครับเพราะ ลดไปเลยเห็นไหมเพราะว่าอันนี้ครับ นี่เห็นไหมครับมันต่างกันอยู่ครับ อันนี้น้อยกว่าใส่ไปก็มันจะลดนะครับต่อให้อันนี้มากกว่าก็ตามครับ มันต้องบวกกันทั้งคู่แหละครับ มันถึงจะออกมา work ที่สุดนะครับ มาดูรองเท้ากันที่เราได้เมื่อสักครู่นี้ของที่ดีที่สุดนะครับรองเท้าแตะ จักรพรรดิ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าซับเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม สงครามเอ้ย ไม่ ยังไงเราก็ได้ที่3อยู่แล้วนะครับ 100% ชัวร์เต็มร้อยครับเกินร้อยเกินล้านไปเลยครับ เราได้ที่3อยู่แล้วครับไม่ว่าจะยังไงนะครับ งั้นครับนะเค ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืม Subscribe และไฉค์เอ้ย Subscribe และไฉค์ด้วยนะครับ